สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม ซานดิเอโกเบอร์นาเบลส์นะครับในเกม uefachampionsleague คู่ระหว่างเรอัลมาดริดนะครับพบกับ ตัวของซัลซ์บวร์กนะครับแล้วก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับที่เอาชนะไปได้ 5-1 เกมในลีกนะครับก็เพิ่งเอาชนะมาได้ 4-1 วันนี้ซัดไปอีกแล้วนะครับ 5-1 เกมรุกจัดจ้านมากๆ วันนี้เรอัลมาดริดได้เวเนซุสคืนสู่ทีมแล้วก็โอ้โห ครึ่งแรกเนี่ยเป็นครึ่งของโรดิโกส่วนครึ่งหลังเนี่ยเป็นครึ่งของเวเนซุสจริงๆ แต่ละลูกที่ทำได้วันนี้ จังหวะ open play ต่างๆนะครับที่เรอัลมาดริดได้ประตูสวยมากจริงๆ วันนี้เกมรุกลื่นไหลมากนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะว่าทำไม วันนี้นะครับ เรอัลมาดริดใช้ตัวของลูก้าโมดริชนะครับมายืนเป็น มิดฟิลด์ตรงกลางสนามและนี่แหละครับคือจุดที่มันทำให้เกมวันนี้ของเรอัลมาดริดไหลลื่นจริงๆ และที่สำคัญนะครับกัปตันทีมหมายเลข10 ยืนครบ 90 นาทีเลยให้กับเรอัลมาดริดในเกมนี้ไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับนักเตะวัย 39 ปี สุดจริงๆครับสำหรับตัวของลูก้าโมดริชวันนี้ชมมากๆนะ การมายืนตรงกลางของลูก้าโมดริชครับมันทำให้จูดเบลลิงแฮมที่เราเห็นหลายๆเกมเขาต้องลงมาล้วงเอาบอลตรงกลางสนามลงมาต่ำเพื่อที่จะเอาบอลขึ้นไปข้างหน้าให้กับบรรดาเกมรุกของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้เบแฮมดิอาสในเกมลีกลาลิก้าที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งตัวของโรดิโก้ด้วย แต่วันนี้เขามีโมดริชตรงกลางครับดังนั้นโมดริชทำทุกอย่างให้เลย การเก็บบอลเอาบอลลำเลียงบอลขึ้นไปและก็เป้าอยู่ที่จูดเบลลิงแฮม บอลจากตัวของโมดริช ไปหาตัวของเบลลิงแฮม มันง่ายขนาดนั้นเลยครับแล้วเบลลิงแฮมก็สามารถที่จะไปทั่วสนามได้เลยนะครับไปรอเอาบอลไปเล่นกับเพื่อนนะครับ นี่คือจุดเด่นมากๆของโมดริชตรงกลางที่พอลงมาแล้วมันทำให้เกมของเรอัลมาดริดตรงกลางสนามจากกลางเนี่ยขึ้นไปหน้ามันไหลลื่นมากจริงๆรูปแบบเกมก็เลยออกมาที่เราเห็นไม่อย่างนั้นนะครับปกติแล้วจะเป็นจูดเบลลิงแฮมนี่แหละที่เป็นคนถอยตัวเองลงมาต่ำเพื่อเก็บบอลตรงกลางสนามแล้วก็เอาบอลขึ้นไปวันนี้มันเลยทำให้จูดเบลลิงแฮมเฉิดฉายมากจริงๆ โอ้โหแสงมาจ้าเลยนะครับแล้วก็เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีโดยเฉพาะไอ ประตูที่ตอกส้นลูกที่2อ่ะผมว่าลูกนั้นคือสุดจริงๆ ช่วงแรกเนี่ยทั้ง2ทีมอ่ะตั้งแต่ ซัลซ์บวร์กกับเรอัลมาดริดยังคงผมว่ายังคงตื้อกันอยู่เหมือนกัน ยังไม่สามารถที่จะหาจังหวะเข้าทำได้เฉียบคมมากขนาดนั้นแต่ถามว่ามีไหมมีวันนี้เราจะได้เห็นตัวของเอ็มบัปเป้กับเวเนซุสพยายามจะเล่นร่วมกันแล้วนะ ขนาดวันนี้5ประตูที่เกิดขึ้นนะผมบอกเลยนะว่า2คนนี้ ระหว่างตัวของเวเนซุสแล้วก็ตัวของเอ็มบัปเป้ยังไม่เข้าจังหวะกันมากขนาดนั้น ผมบอกเลยว่า2คนนี้ยังไม่เข้าจังหวะกันมากขนาดนั้น แต่จังหวะโดยรวมเราจะเห็นว่าเริ่มแล้วนะครับอากับกิริยาต่างๆของเอ็มบัปเป้ในเกมนี้เล่นไปยิ้มไปมีความสุขไป นี่คือจุดดีเหมือนกัน ที่เราได้เห็นภาษากายของเอ็มบัปเป้ไม่ใช่น่าเครียดเหมือนกับช่วงแรกๆที่เขามา คือผมมองว่าวันนี้ด้วยความที่เขาพอเล่นเป็นหน้าเป้าให้กับเรอัลมาดริดอะเราจะไม่ได้เห็นเขาโยกตัวเองออกไปเล่นเป็นฝั่งซ้าย เหมือนกับเขาพยายามจะบอกตัวเองว่าเขาไม่ได้ถนัดในการเล่นแต่ผมรู้สึกว่าเขาเริ่มปรับตัวได้แหละกับหน้าเป้าของเรอัลมาดริดวันนี้เราก็ไม่ได้ค่อยได้เห็นตัวของเอ็มบัปเป้ออกไปสลับกันเล่นกับเวนิซุสเหมือนกับในหลายเกมที่เราได้เห็นทั้งคู่เนี่ยพอลงมา ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าเวนิซุสเองก็จะหุบเข้ามาอยู่ข้างในบ้างเอ็มบัปเป้ก็จะออกไปอยู่ทางซ้ายบ้างสลับกันเล่นแต่วันนี้ไม่นะครับวันนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะว่าเอ็มบัปเป้จะออกไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแต่ออกไปเล่นถอยตัวเองลงมาบ้างเล่นบ้างนะครับแต่ไม่ออกไปจ้าเหมือนกับหลายเกมที่ผ่านมาคือออกไปฝังตัวอยู่ฝั่งซ้ายเลย ผมว่าปรับตัวได้ดีเหมือนกันสำหรับตัวของเอ็มบัปเป้ในเกมนี้แล้วก็เดี๋ยวผมมองว่าในอนาคตถ้าเขาปรับการเล่นของตัวเองเข้ากับเวเนซุสได้ เรอัลมาดริดน่ากลัวน่ากลัวสุดๆอะ น่ากลัวแบบน่ากลัวมากอะเพราะว่า2คนนี้เป็นนักเตะที่มีความเร็วมากครับและมีความคล่องตัวสูงมากการแตะบอลจังหวะแรก และเล่นจังหวะที่2ต่อไปอันนี้อันตรายสุดๆเลย เราจะเห็นนะครับว่าประตู2ประตูที่ได้มาในช่วงท้ายเกมอะ ในช่วงของครึ่งหลังอะมันคือแบบนั้นเลยครับถ้า2คนนี้ทำได้ผมว่าเรอัลมาดริดน่ากลัวกว่านี้อีกและประตูมันจะมาเป็นกอบเป็นกำเลย ประตูแรกนะครับเรอัลมาดริดได้มาในช่วงกลางเกมนะก็เป็นเวเนซุสเองนะครับทำเกมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายก่อนที่ คือเห็นจังหวะเวเนซุสเล่นไหม คือเขาก็ไปตามจังหวะของเขานะครับยึกยักยึกยักไปแต่มันมีเซนส์เลยครับว่าขวาเขาเนี่ยมันจะต้องมีคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรดิโก้หรือจูดเบลลิงแฮมที่รออยู่ เขาล็อกบอลเข้าขวาแล้วก็เงยหน้าแล้วก็เปิดไปเลยครับ เขาไม่ได้มองก่อนแล้วก็มาก้มบอลแล้วก็เปิดไปนะครับแต่ว่าเขาก็เล่นจังหวะของเขาแล้วก็ดึงบอลเข้าขวาคือมันอยู่ในหัวไปหมดเลยครับผมรู้สึกว่าการเล่นของเวเนซุสมันคือการเล่นแบบมีจินตนาการในหัวเลยว่าเดี๋ยวตัวเองก็จะยึกยักไปแล้วก็จะตบบอลเข้าขวาปุ๊บเงยหน้าเห็นปุ๊บเปิดไปเลยครับ แต่ไม่ใช่ว่าเงยหน้าแล้วก็รอจังหวะของตัวเองไม่เลยครับแต่เงยหน้าขึ้นไปแล้วก็ครอสบอลไปเลยทันที แล้วก็เป็นจูดเบลลิงแฮมนี่ครับที่พยายามจะดึงบอลลงมาแต่ว่ามันสุดปลายเท้าเข้าไปนิดนึงแต่มันดีพอที่มันจะแปะบอลไปให้กับตัวของโรดิโก้ที่วิ่งขึ้นมาเติมเหมือนกัน ยิงเนียนมากไม่เอาแรงอะไรเลยครับเน้นทิศทางให้มันตรงกรอบนะครับสำหรับตัวของโรดิโก้แปะกระแทกบอลเข้าไป1-0ครับ เปิดเกมให้กับเรอัลมาดริดได้สวยงามเลย หลังจากที่นำไป 1-0 เนี่ยเรอัลมาดริดก็ดึงจังหวะของตัวเองได้ดี และก็เป็นที่มาของประตูที่ 2 ที่ผมมองว่าวันนี้ คือถ้าไม่มีช่วงท้ายที่เวนิซุสทำประตูสวยๆแบบนั้นได้อะผมว่าประตูที่2นี่แหละที่ผมยกให้เป็นประตูในดวงใจในเกมนี้เลยนะ จูดเบลลิงแฮมนะครับรับบอลจากตัวของโรดิโก้ฝั่งซ้ายนี่แหละ แล้วก็หันหน้าแล้วก็ตอกส้นมา คือผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันกับ sense บอลของ2คนนี้นะครับกับตัวของโรดิโก้แล้วก็จูดเบลลิงแฮมด้วยในการที่โอ้โห คือไม่ต้องหันหน้าเลยครับหันหลังให้กับหันหน้าหาฝั่งประตูตัวเองและหันหลังให้กับแนวรับของคู่แข่ง ก็ตอกส้นน้ำหนักทิศทางทุกอย่างเลยเป๊ะไปหมดเลยครับ แล้วประตูเนี้ยถ้ามันจบด้วยการยิงแบบโรดิโก้ทำไม่ได้อะผมว่ามันก็จบแบบ ไม่ happy ending สักเท่าไหร่สำหรับประตูนี้นะแต่พอมันทุกอย่างมันลงตัวแล้วโรดิโก้ปั่นด้วยขวาแบบ คือถ้าเราไปดูภาพช้าอีกมุมหนึ่งเราจะเห็นว่าโรดิโก้เนี่ยปั่นแบบ บอลมันโค้งจริงๆนะครับโค้งเข้ามุมสวยมากจริง คือพอได้ประตูที่2ผมรู้สึกเลยว่าประตูนี้น่าจะสวยที่สุดจังหวะ open play ในเกมนี้สำหรับเรอัลมาดริดกับซัลซ์บวร์กละ แต่ไม่เลยครับเดี๋ยวไปว่ากันในช่วงของครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยเรอัลมาดริดก็เลยนำห่างอยู่2-0เกมมันก็เป็นของเรอัลมาดริดซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปเกมรุกดุดันมากและเกมรับของพวกเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีซัลซ์บวร์กพยายามเจาะเหมือนกันนะครับแต่พอเจาะขึ้นมาก็ติดแนวรับของเรอัลมาดริดพอติดเนี่ยหลังตัวเองเนี่ยมันดันขึ้นมาเหมือนกันช่องมันมีครับมันทำให้แนวรุกของเรอัลมาดริดที่มีความเร็วทั้งเวเนซุอุสเอ็มบัปเป้โรดิโก้พวกนี้ดูแล้วมีอิสระในการเล่นมันมีช่องให้เล่นนะครับ จะลุกเขาก็กลัวหลังตัวเองรั่วเหมือนกันคือถ้าจะลงไปรับมันก็แพ้อยู่ดีครับดังนั้นมันเลือกอะไรไม่ได้มันเลยเป็นที่มาว่าครึ่งหลังเลยโดนเรอัลมาดริดไปถึง3ประตู ครึ่งหลังเริ่มเกมมานะครับก็เป็นเอ็มบัปเป้นะที่เหมือนจังหวะมันจะขาดไปแล้วในช่วงต้นครึ่งหลังอ่ะ คือยังไม่ได้หายใจอะไรกันโล่งเลยแต่ว่าเริ่มต้นครึ่งหลังมาก็เป็นตัวของเอ็มบัปเป้นะครับที่รับบอลมาก็จริงนะครับแต่บอลมันสุดเท้าไปแล้วไปถึงผู้รักษาประตู ปรากฏว่าผู้รักษาประตูของซัลซ์บวร์กเองเล่นยากเองครับ เล่นยากเองนะครับพยายามจะดึงบอลหนีเอ็มบัปเป้แต่เอ็มบัปเป้นั้นเร็วมากจริงๆระยะห่างของผู้รักษาประตูกับเอ็มบัปเป้เราเห็นนะครับว่ามันมีระยะของมันแต่นั่นแหละครับพอผู้รักษาประตูล็อกมาแล้วตัวเองไม่ได้มีความคล่องตัวมากขนาดนั้นเอ็มบัปเป้เข้าถึงเร็วมากจริงๆ speed ต้นผมว่าสุดเหมือนกันนะไอจังหวะการออกตัวของเอ็มบัปเป้เร็วจริงๆนะครับแล้วก็ไปฉกบอลมาได้ก่อนที่จะยิงเข้าไป3-0ครับ เกมมันผมว่ามันเกมมันเริ่มขาดแล้วนะ ผมว่า 3-0 ของเรอัลมาดริดในช่วงต้นครึ่งหลังผมว่าเกมมันเริ่มขาดแล้วปรากฏว่าประตูที่4ก็ได้มาเร็วอีกนะครับจากจังหวะของลูก้าโมดริชตรงกลางสนามให้บอลสวยมาก ให้บอลทะลุไปหาตัวของเวเนซุสนะครับเวเนซุสก็เลือกที่จะตัดเข้าในทันทีแล้วก็ยิงด้วยขวาสวยเหมือนกันอีกแล้ว มุมประมาณโรดิโก้ยิงเลยนะครับ มุมเนี่ยผมว่าคล้ายๆกับโรดิโก้ที่ทำประตูได้เลยยอดเยี่ยมมากนะครับการตัดเข้าขวาแล้วก็ยิงแบบปั่นเข้าไปแบบนั้นนะ สวยมากเหมือนกัน4-0นะครับหลังจากนั้นเกมมันก็เริ่มเป็นเรอัลมาดริด control ซัลซ์บวร์กพยายามจะสู้แล้วนะครับแต่ทุกครั้งนะครับที่พวกเขาสู้เนี่ยมันก็จะเริ่มโดนการตอบโต้ขึ้นมาเหมือนกันหลังจากที่ 4-0 ไปนะครับเรอัลมาดริดก็เริ่มที่จะ เปลี่ยนเอาตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ยออกมาพักนะครับก็ส่งบรรดานักเตะดาวรุ่งของตัวเองลงไปไม่ว่าจะเป็นกูไรเอนดิกนักเตะเหล่านี้พอได้ลงไปสนามก็พยายามทำผลงานของตัวเองด้วยเหมือนกัน ก็เป็นสิ่งที่ดีนะสุดท้ายนะครับเรอัลมาดริดมาได้ลูกที่5จากจังหวะที่ตัวของเซบายอสนะครับหลุดขึ้นมาตรงกลางสนามและให้สวยมาก ประตูที่5เนี่ยของเรอัลมาดริดจากเวเนซุสอะ ผมว่าก็ตัดสินลำบากเหมือนกันกับประตูที่2ที่จูดเล่นกับโรดิโก้ผมถึงบอกว่ามันเป็นโชว์จริงๆว่าครึ่งแรกเนี่ยโรดิโก้ส่วนครึ่งหลังเนี่ยเวเนซุสจริงๆประตูที่5ทำได้แบบ มันละเอียดทุกๆจังหวะจริงๆไม่ว่าจะเป็นจังหวะการทะลุขึ้นมาก่อนจะไหลไปให้กับวินิซิอุสที่ คือจะยิงด้วยขวาเลยก็ได้แต่เขาเลือกล็อกเข้าซ้ายก่อนที่จะยิงหนีผู้รักษาประตูหักไปอีกมุมนึงผมว่าจังหวะนี้มัน smooth มากแล้วมันก็ละเอียดในการเล่นมากดูเหมือนง่ายนะครับมันง่ายเมื่ออยู่ในเท้าของวินิซิอุส แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าจังหวะนี้ถ้าไปอยู่ในนักเตะของคนอื่นที่ balance ตัวไม่ได้ดีแล้วก็ความคล่องตัวมันไม่เหมือนกับวินิซิอุสทำผมว่าจังหวะ balance ตัวดีมากครับ โยกเหมือนจะยิงถ้าเรารู้เราจะดูว่ามันละเอียดมากมันละมุนไปหมดกับการเล่นของเวเนซุสแต่ถ้าเกิดมันเป็นนักเตะคนอื่นเราจะเห็นถึงความแข็งแข็งบ้างนึกภาพออกไหมคือมันเป็นแบบนั้นเลยครับวันนี้ผมถึงบอกว่าลูกที่5เนี่ยผมก็ชอบเหมือนกัน ลูกที่4ผมก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าจังหวะจบสกอร์ของเวเนซุสสวยมากครับกับการที่โมดิสจ่ายบอลทะลุไปแล้วเขาก็เลี้ยงตัดเข้ามาข้างในแล้วก็ยิงด้วยขวา จังหวะนี้ก็เหมือนกัน หลอกจะยิงด้วยขวานะครับพอเข้าซ้ายก็ยิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปอีกมุมหนึ่ง ยอดเยี่ยมมากครับจังหวะ open play ของเรอัลมาดริดวันนี้ 5-0 คือเกมมันขาดแบบขาดตั้งแต่ช่วง 3-0 4-0 แล้วล่ะแต่พอ 5-0 มันก็ขาดอย่างที่เราเห็นช่วงท้ายนะครับซัลซ์บวร์กก็พยายามสู้เหมือนกันแล้วก็ได้คืนมา1ประตูนะครับก็เปิดย้อนกลับมาในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงเข้าไป ไล่มา1-5แต่ว่ามันค่อนข้างขาดแล้วล่ะเกมมันขาดไปแล้วนะครับสำหรับ ซัลซ์บวร์กด้วยแต่ก็พยายามอยู่นะแต่สุดท้ายนะครับก็ทำอะไรเพิ่มทำอะไรเรอัลมาดริดเพิ่มไม่ได้ จบเกมนะครับเรอัลมาดริดเก็บเพิ่ม3คะแนนนะครับด้วยสกอร์สุดสวยเลย5-1เก็บเพิ่ม3คะแนนขยับคะแนนขึ้นมาเป็น12แต้มอยู่อันดับที่16ของตารางในศึก uefachampionsleague คือ 12 คะแนนถามว่าเพียงพอไหมผมว่าพอแล้วล่ะในการเข้าเป็น1ใน 24 เกมแต่ว่า1ใน 24 ทีมขออภัย แต่ถ้าอยากจะติด1ใน 8 ถ้านัดสุดท้ายเรอัลมาดริดเก็บเพิ่ม 3 คะแนนได้บวกเป็น 15 แต้มโอกาสที่จะลุ้นติด1ใน 8 มีไหมก็มีเหมือนกัน ทีมที่ผมมองว่าทีมอย่างเรอัลมาดริดที่โปรแกรมในมือค่อนข้างเยอะนักเตะก็บาดเจ็บพอสมควรเหมือนกัน คือก็ไม่อยากจะไปมีแมตช์เพิ่มอีก2เกมเหมือนกัน ดังนั้น การติด1ใน 8 ผมว่าสำคัญเหมือนกันดังนั้นเกมสุดท้ายของเรอัลมาดริดยังคงได้ลุ้นอยู่อย่างผมว่ายังไงเกมสุดท้ายใส่สุดจัดเต็มแน่นอนนะคือเก็บเพิ่ม15คะแนนผมว่าติด top 8 ได้นะติด top 8 ได้แต่ว่าต้องไปลุ้นตัวของ top 8 ด้วยโอกาสอาจจะไม่ได้อยู่ในมือของเรอัลมาดริดขนาดนั้นแต่มีลุ้นเหมือนกันกับการที่จะไม่ต้องไปเล่น2แมตช์เพิ่มในศึก UEFA Champions League ก็มีเหตุผลดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ในลาลิก้าเองพวกเขาก็ขับเคี่ยวอยู่ในอันดับในจ่าฝูงด้วยเหมือนกันดังนั้นพลาดไม่ได้เหมือนกัน2เกมเพิ่มมามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้อย่างเช่นปัญหาเรื่องของนักเตะที่บาดเจ็บโปรแกรมที่มันถี่เกินไปมันอาจจะทำให้ผลการแข่งขันในลาลิก้าอาจจะสะดุดไปด้วยก็ได้ดังนั้นเดี๋ยวเราติดตามกันละกันส่วนวันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมชอบเกมรุกจริงๆนะมันเล่นกันไม่กี่จังหวะเท่านั้นเองเวเนซิอุส จูดเบลลิงแฮมโรดิโก้แล้วก็เอ็มบัปเป้แล้วจบทุกคน คือเล่นน้อยแต่จบ ผมชอบจังหวะความเฉียบคมแบบนี้ของเรอัลมาดริดเหมือนกันคู่แข่งเล่นยากครับเพราะว่าเกมรับของเรอัลมาดริดมีและเกมรุกของพวกเขาคมแบบเนี้ยจะสู้ยังไงครับบุกเข้าใส่เรอัลมาดริดก็ใช่ว่าจะทำประตูเรอัลมาดริดได้ง่ายขนาดนั้น ตัวเองลุกเข้าใส่ก็โดนเกมรุกของเรอัลมาดริดที่ทั้งเร็วแล้วก็เฉียบคมแบบนี้ฉีกเอาเหมือนกัน น่ากลัวเหมือนกันนะครับคือผมว่าทีมอะไรที่เล่นกับเรอัลมาดริดแล้วเอาชนะพวกเขาได้มันไม่ธรรมดาจริงๆนะคือแล้ววันนี้เกมรุกของพวกเขาเริ่มปรับตัวเข้าหากันได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วระหว่างคู่ของเวเนซุสแล้วก็เอ็มบัปเป้โรดิโก้ สามประสานยุคใหม่ที่มันโหดเหี้ยมจริงๆนะครับแล้วก็มีจูดเบลลิงแฮมที่อยู่หลังพวกเขาอีกที่รอเสมอเลยนะรอเล่นจังหวะร่วมกัน โหดร้ายมากครับกับเกมรุกของเรอัลมาดริดวันนี้ซัดไป5ประตูแล้วเดี๋ยวเกมต่อๆไปอีกนะไม่รู้ว่าเกมรุกที่เฉียบคมณปัจจุบันเนี้ยจะสร้างอะไรให้เราได้เห็นอีก ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมไม่พลาดแน่นอนนะคือเกมรุกที่คมแล้วก็สนุกขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของเรอัลมาดริดด้วยและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านครับนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ